ต่อ นิดเดียว หมดแล้วลูก
เออฉันมียาดมนะเอาปะ
อันนี้ก็ลูกเหรอ
อย่ามองสิ
หลานหมดเลยค่ะ
ฮะ
หลานเป็นหลานหมดเลย
อืม
ค่ะ
หาว่าเป็นลูกเหรอ
อ๋อหน้าเหมือนเจี๊ยบใช่ไหม
เขามีเขี้ยวเขาน่ารัก หนูอย่าไปจัดฟันนะ ฟันอย่างนี้สวยแล้ว
ฟันหยิน
ไม่เหยิน ฟันหนูอย่างเงี้ยลูกสวย ใครๆก็อยากมีฟันกระต่าย คนเป็นฟันกระต่ายก็อยากฟันเรียบ คนฟันเรียบก็อยากฟันกระต่าย เรานี่ไม่มีความพอดีเนาะ
จริงๆ
ฮะ
บางคนผมอยากโศกก็ชอบผมตรงอยากผมตรงคนที่ผมตรงอยากผมอยากโศกเอาจริงๆนะหลายคนมากมักจะเป็นแบบนั้นอะ
ใช่ เดี๋ยว ใช่เนาะ คนอ้วนอยากผอม คนผอมอยากอ้วน
เออ บางคนบางคนเขาอ้วนแล้วเขาสวยเขาดูดีอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้นะคะลูกนิดนึง เนี่ยหนองหนูดูสิ เนี่ย
น่ะถ้าพี่ดีมเชื่อตั้งแต่แรกที่บอกตั้งแต่หนก่อนนู้นน่ะมันก็จะไม่อย่างเงี้ยเนี่ยมันอักเสบสามรอบสี่รอบแล้วจนมันเยอะมากอะ
หนูกินยาแก้อักเสบมันก็ดี มันก็ทำให้แห้ง แต่ทีนี้ถ้าเกิดแห้งแล้วถ้าเราไม่ตัดแค่หนูถูกอย่างเงี้ยลูก หนูก็เจ็บแล้ว ไหวไหม ออกแล้ว แค่นี้เอง
สวรรค์คนแน่
อืม เนี่ยออกแล้วหนูดูดิ เออ แค่นี้เองเหรอ กดทีนี้โล่งไหม อืม ออกแล้ว